สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วมาเพิ่นลืมข้าวซั่นแล้วเพิ่นมาอำเภอพี่น้องเพิ่นสิมาเอาวีซ่าเพิ่น เพิ่นลืมเวลาเพิ่นก็มาก่อนเขาก็เลยว่าอีกครึ่งชั่วโมง ยายติ๋วก็เลยมาหาย่างเล่น มาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ธรรมชาติอีหลีตอนนี้ก็ใบไม้ก็โลนเบิ่งพี่น้องเหลืองเต็มอยู่ บางช่วงหน้าร้อนเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเย็นเด้เพราะว่าใบไม้มันหลายเบิ่งตอนนี้โลนแล้วก็เหลือแต่กิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้องประมาณนี้ มื้อนี้ยายติ๋วก็ มาอำเภอพี่น้องแล้วก็เลยออกมาถ่ายเพราะว่า ไอ้เวลานัดยายติ๋วลืม ยายติ๋วออกมาก่อนชั่วโมงหนึ่งก็เลยออกมาถ่ายรูปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง มาไปนำกันกับยายติ๋ว สะอาดสะอ้าน ใบไม้โลนนี่แบบว่ามันเหลืองมันกบ หญ้าไปเลยพี่น้องเบิ่งแล้วงามงามเบิ่ง สำหรับผู้มักธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ก็เป็นพาร์ค คนมาย่างเล่นมาออกกำลังกาย นี่หนทางเขาพี่น้องเห็นบ่ขี่รถจักรยานบ่ได้ขี่รถใหญ่เด้อันเสียงดังจักหน่อยก็ข้างหลังยายติ๋วมันเป็นถนนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่มาย่างนำกันกับยายติ๋ว ก็สิประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ สำหรับผู้มักธรรมชาติน่ะเขามาเบิ่งกับยายติ๋วได้ ต้นไม้ก็ใหญ่ใหญ่พี่น้อง หนาวๆเป็ดก็เล่นน้ำอยู่ ฝั่งทางพู้นก็เป็นโรงเรียน เด็กน้อยก็เริ่มเปิดเทอมแล้วพี่น้องลูกยายติ๋วก็มาโรงเรียน บรรยากาศก็ว่าหนาวก็บ่หนาวก็ ธรรมดาพี่น้องยายติ๋วก็ใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาบ่ได้ใส่ตัวใหญ่ คันหน้าหนาวซะแท้น่ะใส่ส่ำยายติ๋วนี่ก็ใส่บ่ได้พี่น้อง นี่เข้ามานี่ก็เป็นในเมือง จุดที่ยายติ๋วอยู่ก็อยู่ในเมืองล่ะพี่น้องแต่ว่า เราออกมายืนอยู่หัวมุมนี่ซื่อๆนี่เห็นบ่ตึกนี่ก็เป็นโรงเรียนมหาวิทยาลัยเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ